รถสวยสภาพเดิมๆเข้ามาใหม่นะครับ L สามหกศูนย์แปด S P นะครับ คันนี้รถปี ห้าแปด นะครับ มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้า แล้วก็ผานพวนนะครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้ยางใหม่หนึ่งคู่นะครับ รถสภาพสวยนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ ท่อนคลัตช์เนี่ยไม่เคยตัดนะครับ ก็จะมีเก็บรอยถลอกภายนอกนะครับ ทั่วๆไปนะครับ ยางหลังดีนะครับ อันนี้เป็นยางติดรถมาเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนออกรถใหม่นะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ รถไม่ได้ลงนาน้ำนะครับ อ่า สภาพสวยๆเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถโทรติดต่อได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ก็ตามเบอร์นี้เลยฮะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ